วัสดีครับผมนะ วันนี้ก็ จะมารีวิว ปืนอีกแล้วนะ ก็จะเป็นเจ้าปืนลูกรักของผมตัวใหม่ มันก็ยิงรัวอยู่นะ ไอเจ้าปืนมาคารอฟนะฮะ ของแต่งเลเซอร์ผมใช้เป็น อันที่เพิ่มระยะเวลายิงกับความแม่นยำนะฮะ ตอนเล็งยิงครับผม โอเค magazine ใช้เป็นแบบ 68 ความจุนะ ก็คือ 68 นัดเลยนะ ส่วนตัวไกปืนใช้เป็นตัว สั้นเร็วนะ แบบว่าเพิ่มอัตราการลั่นของกระสุนนะครับผม ส่วนเขาเรียกอะไรนะเนี่ยพันท้ายว่าพันท้ายผมใช้เป็นอันนี้นะครับ ก็จะช่วยเรื่อง เนี่ยความแม่นยำกับความควบคุม ความควบคุมอะไรล่ะการควบคุมสิ แล้วก็เจ้ากล้องเล็งผมใช้เป็นอันนี้นะครับ เพราะผมชอบใช้ โอเค เดี๋ยวผมใช้ดูรูปร่างก่อน มาที่มุมเดิมเลยนี่ รูปร่างหลังแต่งเสร็จ เย็ดแค่ มีแอนิเมชันดูกระสุนด้วย ว้าว มา เดี๋ยวเรามาดู การยิงนะ damage ปืนนี้อยู่ที่ 30 นะฮะ โอเค 5 นัดตายนะผมนะ มันมี perk คู่ให้ด้วยนะครับทุกคนนะ ไปทำเอาได้นะครับ นี่นะความรัวมันก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะรัวสุดแล้วล่ะ ดูทรงละ ระยะนี้ก็ได้ 2 3 4 5 6 6 นัดนะ ไกลๆถ้ายิงอก แล้วถ้ายิงหัวล่ะ ยิงหัวมาดูใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆยิงหัว 1 2 3 3 นัดแตกครับยิงหัว ระยะไกลละยิงหัวเท่าไหร่ กระสุนมันย้อยหรือเปล่าวะ 1 2ไม่โดน 3 4 โอเค ระยะไกล 4 นัดโดนหัวตายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครอยู่บน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมนะ ถ้าดูมา TikTok ก็ฝากกดใจกดติดตามด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าชอบมากๆก็แชร์ให้ด้วยนะ คนอื่นจะได้เข้ามาดูผมได้ โอเค ก็ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายครับทุกคน